หากเปรียบช่วงปีเป็นภาพยนตร์ไตรภาคสักชุด ปีคศ 2023 นี้ก็คงไม่ต่างอะไรกับช่วงจบไตรภาค เนื่องจากเป็นช่วงที่เข้าสู่จุดสูงสุดของจังหวะเรื่องราว เปรียบเป็นปีที่เต็มไปด้วยวิดีโอเกมระดับ Triple A ต่างล้วนเสร็จสิ้นกระบวนการพัฒนา และเตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ถูกเลื่อนมาตั้งแต่ปีก่อนๆจนมาปล่อยในปีนี้ หรือเกมที่ถูกพัฒนาและวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าจะปล่อยในปีนี้ ซึ่งในวันนี้พวกเรา Game's On ก็ได้คัด 12 เกมที่น่าจับตามองในไตรมาสแรกของปี 2023 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมมาให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมกัน ถือเป็นภาคใหม่ที่น่าจะถูกใจแฟนเกม Fire Emblem ยุคเก่าไม่ใช่น้อย สำหรับ Fire Emblem Engage ที่มีการนำตัวละครจากภาคเก่าๆในจักรวาล Fire Emblem กลับมาให้แฟนเกมหายคิดถึง โดยในภาค Engage นี้มาพร้อมกับระบบใหม่อย่างระบบ Emblem และระบบ Engage โดยระบบ Emblem คือพลังของบรรพชนตัวละครเก่าๆภายในจักรวาล Fire Emblem โดยจะสถิตอยู่ในแหวน ซึ่งบรรพชนแต่ละคนก็จะบรรจุพลังที่แตกต่างกันไปทั้งด้านค่า status พื้นฐาน และ skill ที่ตัวละครของเราจะได้รับเมื่อสวมใส่ ส่วนระบบ Engage คือการรวมตัวกันระหว่างตัวละครและ Emblem ทำให้ตัวละครที่ผู้เล่นควบคุมกลายเป็นร่างใหม่ สามารถใช้อาวุธพิเศษ skill พิเศษ และการโจมตีแบบพิเศษได้ ส่วนเรื่องราวของ Fire Emblem Engage จะเกี่ยวกับการทำสงครามกับเฟลดากอนที่อาณาจักรทั้ง 4 ได้รวมพลังกับเหล่าฮีโร่จากโลกอื่นผนึกจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่นี้เอาไว้ แต่ทว่า 1,000 ปีต่อมาผนึกนี้อ่อนแรงลงทำให้เฟลดากอนกำลังจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และตัวเราในฐานะ Divine Dragon ที่ต้องปกป้องทวีปเอลิออสหาหนทางรวบรวม Emblem Ring ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกใช้พลังอัญเชิญบรรพชนจากแหวน Emblem และนำสันติสุขกลับคืนมาสู่ทวีปเอลิออสให้ได้ โดย Fire Emblem Engage จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคมนี้บน Nintendo Switch Forspoken เป็นเกมแอคชั่น RPG โลกเปิดสำหรับแพลตฟอร์ม Next Gen ยุคใหม่ จากทีมพัฒนาอย่าง Luminous Production ที่เคยพัฒนา Final Fantasy 15 และจัดจำหน่ายโดย Square Enix โดยใน Forspoken ผู้เล่นจะได้รับบทหญิงสาวนามว่าเฟย์ฮอลแลนด์ สาวผู้เบื่อโลกจากเมืองนิวยอร์กในยุคปัจจุบัน ถูกส่งไปอยู่ต่างโลกที่ไม่คุ้นเคยซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์ พร้อมกับกำไลข้อมูลสุดมหัศจรรย์นามว่าคาฟคอยบอกเล่าแนะนำเรื่องราวต่างๆ และคอยพูดคุยกับเฟย์อยู่ตลอดการเดินทาง ระบบการต่อสู้ในเกม Forspoken จะใช้แนวคิดแบบ Battle Mage ผู้เล่นจะได้ใช้เวทมนต์ในการโจมตีศัตรู ซึ่งมีทั้งเวทโจมตีระยะประชิดและการยิงเวทระยะไกล โดยเกมจะเน้นจังหวะการต่อสู้ที่รวดเร็วและลื่นไหล ต่อคอมโบโดยใช้ความสามารถของผู้เล่นในการตอบสนองและการตัดสินใจเลือกใช้เวทมนต์แต่ละรูปแบบให้ได้เปรียบศัตรูที่เรากำลังต่อสู้ และหากผู้ชมท่านไหนอยากลองสัมผัสตัวเกมนี้แบบเวอร์ชันทดลอง ก็สามารถหาตัวเกม demo มาลองเล่นบน PlayStation 5 ได้เลย โดย Forspoken จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 มกราคมนี้บน PlayStation 5 และ PC และที่สำคัญสำหรับเกมเมอร์ชาวไทยคือ เกมนี้มีคำบรรยายและเมนูเกมภาษาไทยด้วย ซีรีส์เกม Dead Space เคยเป็นซีรีส์เกมที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดของเกมแนว Survival Horror ในช่วงเวลาของภาคแรกและภาค 2 แต่กลับเสียหลักสะดุดขาตัวเองในภาคจบไตรภาค และทิ้งวิถี Survival Horror มุ่งแอคชั่นมากขึ้น จนกลายเป็นจุดจบของเกมซีรีส์นี้ ประกอบกับเมื่อไม่สามารถทำยอดขายได้ตามความคาดหวังของผู้จัดจำหน่ายอย่าง EA จึงไม่รอดพ้นพิธีกรรมเชือดทิ้ง ปิดฉากเกม Dead Space ไปอย่างน่าเสียดายแม้ว่าทีมพัฒนา Visceral Game จะวางแผนภาค 4 ไว้แล้วก็ตาม ถึงแม้ EA จะเชือดเกมซีรีส์นี้เองกับมือ แต่ท้ายที่สุดก็เลือกที่จะปลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่ภาค 4 ตามที่แฟนๆ คาดหวังกัน แต่กลับมาในฐานะเกมรีเมคโดยสมบูรณ์ภายใต้ชื่อ Dead Space โดยอ้างอิงจากภาคแรกเมื่อปี 2008 ซึ่งรีเมคในครั้งนี้เปลี่ยนไปใช้ Engine Frostbite เพื่อมุ่งเน้นสำหรับการลงเครื่องเกมแพลตฟอร์มยุคใหม่โดยเฉพาะ โดย Dead Space ฉบับ 2023 อยู่ในความรับผิดชอบของทีมพัฒนาอย่าง Motive Studio เนื้อเรื่องของภาครีเมคยังคงอิงกับของเดิม เราจะได้เจอคนหน้าเดิมสถานที่เดิม ไม่ว่าจะเป็นไอแซค คลาร์กย่าน USG อิชิมุระ และสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่า Necromorph แต่จะมีการปรับปรุงเรื่องราวดังกล่าวให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงปรับปรุงระบบเกมการเล่นให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นด้วย โดย Dead Space จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 มกราคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC Hogwarts Legacy ถือเป็นเกมวาระแห่งชาติของเหล่าแฟนๆ Wizarding World หนึ่งในจักรวาลยิ่งใหญ่ที่สุดของทั้งสื่อบูรณาการและวัฒนธรรมป๊อป โดยถือเป็นการกลับสู่อุตสาหกรรมวงการเกมอย่างยิ่งใหญ่ในระดับ Triple A หลังจากหายหน้าหายตาจากวงการเกมไปหลายสิบปี โดย Hogwarts Legacy มาในรูปแบบเกม RPG ตอบสนองความฝันของบรรดาแฟนๆ Wizarding World ที่เชื่อว่าทุกคนต้องอยากเข้าไปอยู่ในจักรวาลนี้ และเคยคิดอยากได้เกมที่จะมอบประสบการณ์ให้เราได้สวมบทบาทเป็นตัวเองในโลกของ Wizarding World สักที โดยตัวเกมนำทุกองค์ประกอบจากนิยายและภาพยนตร์มาใส่ไว้ทั้งหมดเพื่อให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นนักเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์เริ่มต้นตั้งแต่พิธีคัดสรรบ้าน การเข้าเรียนวิชาต่างๆ การใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการออกผจญภัยในโลกเวทมนต์ตามใจต้องการ โดย Hogwarts Legacy จะแบ่งช่วงการปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการออกเป็น 3 ช่วง ได้แก่ช่วงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้สำหรับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series และ PC ช่วงวันที่ 4 เมษายนสำหรับเครื่อง PlayStation 4 และ Xbox One และช่วงสุดท้ายวันที่ 25 กรกฎาคมนี้สำหรับ Nintendo Switch ใครที่เป็นแฟนเกมของจักรวาล Harry Potter และมีเครื่องคอนโซลยุคใหม่อย่าง PS5 Xbox Series รวมถึงมี PC อยู่ในมือ ก็เตรียมเล่นกันได้เลยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ ถ้าตัวเกมไม่มีการเลื่อนวันวางจำหน่ายนะ Wild Hearts เกมใหม่จากความร่วมมือของ EA กับ Omega Force เจ้าของผลงานอย่าง Toukiden ลงสนามสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Monster Hunter โดยเกม Wild Hearts จะไม่ใช่เกม Open World แต่จะแบ่งเป็นโซนแบบ Monster Hunter ตัวเกมจะเป็นเกม co-op แบบทีม 3 คน พร้อมด้วยระบบคาราคุริ หรือระบบสร้างอุปกรณ์ภาคสนามที่เป็นลูกเล่นของเกมนี้ และเรื่องราวภายใน Wild Hearts จะเริ่มขึ้น เมื่อเหล่ามอนสเตอร์ที่เรียกกันว่าเคโมโนะเกิดอาละวาดอย่างบ้าคลั่งในดินแดนที่ชื่อว่าอาซุมะเหล่าฮันเตอร์จึงต้องออกจัดการพวกมอนสเตอร์เพื่อระงับความวุ่นวายนำความสงบกลับสู่ดินแดนของพวกเขาอีกครั้ง โดย Wild Hearts จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC หากสหภาพโซเวียตพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงสุดได้สำเร็จ ก็จะกลายเป็นยูโทเปียแบบที่เราใฝ่หาจริงหรือเปล่า แล้วหากหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างเพื่อเป็นแรงงานแก่มนุษย์กับก่อการกำเริบเสบสารต่อเราผู้สร้าง การทดลองที่ถูกปิดไว้เป็นความลับสุดยอด กับสรรสร้างสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ถ้าเป็นแบบนี้โลกเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร นี่คือแนวคิดของเกม Atomic Heart ที่เกิดจากแนวคิดประวัติศาสตร์สมมุติของสหภาพโซเวียตในช่วงปีคศ 1950 กับเรื่องราวการสร้างยูโทเปียที่วาดฝันไว้กับพังทลายย่อยยับอย่างไม่มีสาเหตุ โดยตัวละครเอกหรือสายลับรหัส P3 ถูกส่งตัวให้ไปสืบสวนเรื่องราวดังกล่าวให้กระจ่าง ทั้งหุ่นยนต์ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และอื่นๆที่อยู่เหนือความเข้าใจ ซึ่งโลกใน Atomic Heart ใช้แนวคิดการออกแบบอนาคตในอดีต ผสมกับความเหนือจริง ภายใต้อิทธิพลของบรรยากาศแบบลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากัน เกม Atomic Heart จึงได้รับความสนใจจากเกมเมอร์ไปพอสมควร โดย Atomic Heart จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC และเกมนี้ยังเข้าร่วมบริการ Game Pass ตั้งแต่วันที่เกมปล่อยให้เล่นวันแรกด้วย ยากุซ่าคืออีกหนึ่งตระกูลเกมแอคชั่นเดินซัดหน้ายอดฮิตจากทางเซกาที่หันมาใช้ชื่อใหม่ในนาม Like a Dragon และประกาศรีเมคภาคแยกที่ยังไม่เคยแปลภาษาอังกฤษอย่างริวกะโกโทคุอิชินซึ่งเคยลงให้กับเครื่อง PlayStation 3 และ PlayStation 4 ในปี 2014 นำกลับมาทำใหม่ภายใต้ชื่อเกมว่า Like a Dragon Ishin โดยเกมนี้จะเป็นเกมภาคย่อยของเกมตระกูลยากุซ่าที่เปลี่ยนฉากหลังจากการรับบทแก๊งยากุซ่ามาเป็นซามูไรย้อนยุคและดำเนินเนื้อเรื่องย้อนไปในช่วงบั้นปลายของยุคเอโดะกับการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะซามูไรหนุ่มนามว่าซากาโมโตะเรียวมะชายผู้มาพร้อมกับดาบคู่ใจและภารกิจที่จะต้องตามหาผู้ที่ฆ่าพ่อของเขาเพื่อจัดการไฟแค้นในจิตใจให้สงบและฟื้นฟูเกียรติของตนเองกลับคืนมา Like a Dragon Ishin มีแผนจะลงให้กับ PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ Octopath Traveler แจ้งเกิดได้อย่างงดงาม ทั้งเป็นการแจ้งเกิดเปิดตัว Engine ใหม่ HD 2D ที่ทาง Square Enix มุ่งเน้นนำมาใช้พัฒนาแนวเกมคลาสสิก JRPG ถูกเอามาต่อยอดทำเกมอื่นๆอีกหลายเกม และตัวเกมเองก็ยังทำยอดขายได้ถึง 3 ล้านชุด นับตั้งแต่เริ่มวางจำหน่ายในปี 2019 เป็นต้นมา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีภาคต่ออย่าง Octopath Traveler 2 เนื้อเรื่องใน Octopath Traveler 2 จะเป็นเรื่องราวของตัวละครชุดใหม่ทั้งหมดเกิดขึ้นในทวีปใหม่ที่มีนามว่าโซลิสเทีย โดยตัวละครหลักทั้ง 8 ต่างมีเป้าหมายเป็นของตนเอง แต่ต้องมาร่วมหัวจมท้ายผจญภัยไปด้วยกัน ส่วนระบบเกมการเล่นก็ยังคงเดิม ที่จะเน้นการตัด turn ศัตรูเป็นหลัก และระบบอาชีพที่ในแต่ละตัวละครต่างมีกลไกพิเศษเฉพาะตัวตามอาชีพที่เลือกใช้ โดย Octopath Traveler 2 เตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Nintendo Switch และ PC Wo Long Fallen Dynasty คือผลงานชิ้นใหม่ของทีมพัฒนาอย่างทีมนินจา เจ้าของผลงานซีรีส์เกมนิโอทั้งสองภาค และเกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin โดยเกม Wo Long Fallen Dynasty ยังยึดถือระบบการตามหาอาวุธ และการไต่ระดับคอนเทนต์ในเกมคล้ายคลึงกับเกมซีรีส์นิโอแต่มีสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ Morale Rank การทำงานของระบบนี้คือ เมื่อเรายิ่งฆ่าศัตรูต่อเนื่อง หรือฆ่าศัตรูที่มีแต้ม Morale Rank สูงกว่าเราจำนวนแต้ม Morale Rank ของเราจะเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เรายิ่งเก่งขึ้นทำให้เราไปสู้ศัตรูที่มี Morale สูงๆได้ง่ายขึ้น ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะตีฟาร์มแต้ม Morale เพื่อไปสู้ศัตรูที่มี Morale สูงๆหรือจะมุ่งไปสู้ตรงๆเลยก็ได้ และตัวเกมก็ยังคงมีระบบเลเวลด้วย ถ้าเราสู้ไม่ไหวก็กลับมาฟาร์มเลเวลตามสไตล์เกม RPG ได้ ซึ่งทั้งระบบ Morale Rank และระบบเลเวลตัวละคร ก็เป็นการเปิดกว้างทางเลือกให้ผู้เล่นได้หาทางพิชิตอุปสรรคต่างๆภายในเกมมากขึ้น โดย Wo Long Fallen Dynasty จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 มีนาคมนี้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC และเกมนี้ยังเข้าร่วมบริการ Game Pass ตั้งแต่วันที่เกมปล่อยให้เล่นวันแรกด้วย Star Wars Jedi Fallen Order ถือว่าเป็นเกมในซีรีส์ Star Wars ยุคใหม่ ที่กลับมาเป็นเกมแนว Single Player แบบเต็มตัว และไม่ได้วนเวียนอยู่กับเรื่องราวของตระกูลสกายวอล์กเกอร์รวมถึงกลับมาเป็นเกมแอคชั่นที่มุ่งเน้นการใช้ระบบเกมการเล่นของดาบไลท์เซเบอร์อีกครั้ง โดย Star Wars Jedi Fallen Order ได้รับกระแสตอบรับที่ดี ผู้เล่นส่วนใหญ่ต่างกล่าวว่า Fallen Order เป็นหนึ่งในเกม Star Wars ที่มีระบบดาบไลท์เซเบอร์อันยอดเยี่ยม อีกกระทั่งระบบเกมแบบ Souls-like ผนวกกับการปัดป้องการโจมตีที่คล้ายคลึงกับเซกิโร่ก็ทำออกมาได้เข้ากับรูปแบบของเกมแอคชั่นการดวลดาบไลท์เซเบอร์เป็นอย่างยิ่ง เมื่อกระแสดีทั้งด้านคำวิจารณ์และยอดขาย ก็ทำให้เกิดตัวเกมภาคต่อภายใต้ชื่อ Star Wars Jedi Survivor ออกมาสานต่อความสำเร็จอย่างไม่รอช้า โดยภาคนี้ระบบเกมจะถูกต่อยอดจากภาคแรกทั้งหมดทั้งระบบเพลงดาบ ระบบการต่อสู้ที่เพิ่มระบบการใช้ปืน blaster รวมถึงพื้นที่โลกในเกมที่ถูกอัปเกรดให้มีความเปิดกว้างกว่าเดิม มีความเป็นเกม Open World มากขึ้น และสามารถใช้สัตว์ขี่เพื่อเดินทางได้ด้วย โดย Star Wars Jedi Survivor เตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มีนาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC Resident Evil 4 ฉบับรีเมคเป็นภาคที่ออกมาตามแผนการของเกมซีรีส์ Resident Evil ในยุคปัจจุบัน คือการเน้นออกภาครีเมคกับภาคใหม่ ซึ่งหากนับเฉพาะภาครีเมคแล้ว Resident Evil 4 ก็เป็นการรีเมคต่อเนื่องจาก Resident Evil 2 และ Resident Evil 3 ฉบับรีเมค โดยแนวทางการรีเมคเกมในซีรีส์ Resident Evil นับตั้งแต่ภาค 2 จนถึงภาค 4 ทาง Capcom ยังยึดถือแนวทางเดิม คือปรับเปลี่ยนเป็นแนวคิดในการสรรหามุมมองใหม่ๆให้กับเกมภาครีเมค แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของต้นฉบับ พร้อมการปรับปรุงระบบเกมการเล่นให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น รวมถึงปรับปรุงเนื้อเรื่องบางส่วนให้เข้าที่เข้าทางมากกว่าเดิม โดยการเปลี่ยนแปลงใหญ่สุดสำหรับ Resident Evil 4 ฉบับรีเมคนี้ คือตัวเกมจะมีความเป็น Survival Horror มากกว่าภาคต้นฉบับ โดย Resident Evil 4 ฉบับรีเมคจะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 มีนาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ซีรีส์เกม System Shock อาจเป็นเกมที่ไม่คุ้นหูเหล่านักเล่นเกมในยุคปัจจุบัน แต่หากสำหรับเหล่านักเล่นเกมยุคก่อนๆ System Shock คือซีรีส์เกมที่เปรียบเป็นผู้สานต่อความสำเร็จของเกมแนว Immersive Sim ต่อยอดจากเกม Ultima Underworld The Stygian Abyss ในปัจจุบันซีรีส์ System Shock กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากเงียบหายไปหลายสิบปี โดยมี 2 โครงการ คือ System Shock 3 และ System Shock Remake ซึ่งโครงการ System Shock Remake ภายใต้การพัฒนาของ Night Dive Studio ได้มีการปล่อยเกมฉบับ demo มาให้ทดลองเล่นกันสักระยะหนึ่งแล้ว และก็ยังเพิ่งประกาศช่วงเวลาคร่าวๆในการปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการ โดยมีกำหนดในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เตรียมลงให้กับเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC แม้จะยังไม่กำหนดการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่ก็ถือเป็นช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 ใครที่เป็นแฟนเกม System Shock ก็รอติดตามข่าวสารกันไว้ดีๆนะครับ ยกเพียงแค่รายชื่อวิดีโอเกมในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมีนาคม ก็ยังหนาแน่นไปด้วยขบวนวิดีโอเกมที่น่าจับตามองมากมาย เตรียมเขมือบเงินของเกมเมอร์อย่างไม่ลังเล คุณผู้ชมรอคอยเกมไหนกันอยู่บ้าง หรือมีเกมที่รอคอยแต่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ ก็มาบอกเล่าคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป สวัสดีครับ